ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของไคเซนดีเด่นนะครับที่ได้รับรางวัลชมเชยประจำเดือนสิงหาคมคุณคุณอะไรครับ
เหนียวตา
แววตาครับคุณแววตานี่เสริมเรื่องอะไรครับตอนนี้อยู่ที่
เรื่องการขูดขีดค่ะ
การขูดขีดลดการขูดขีด
ลด เป็นรอย
เป็นรอยใช่ไหมครับที่มาที่ไปของ การลดรอยขูดขีดนี่มาได้ยังไงครับมีแนว
ถ้าเกิดไปที่แพ็คแล้วเราทำสูตรดีตรงนี้แล้วใช่ป่ะใส่ลงเลทเสร็จ มันก็ไปถึงที่แพ็คแพ็คต้องหาทีมงานมาห่ออีกหยิบขึ้นหยิบลงมันเป็นรอยตีกลับมาหาเราอีกทีนี้เราต้องเสียเวลาเอาไปซ่อมอีก มันเสียเวลาที่เราแล้วเสียความรู้สึกด้วยว่าเออเราทำดีแล้วทำไมถึงไม่ได้ดีกลับมา
คือปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นไงครับ
เขา ทำไปสองร้อยเงี้ย เขาจะตีกลับมาประมาณยี่สิบสามสิบเงี้ยแล้วเราต้องขนเอาไปส่งห้องสีห้องสีเขาก็บอกเขาทำดีแล้วแต่ทำไมเราต้องเป็นรอยขีดข่วนเราเราก็อยากลดความ ลดความแบบไม่ให้เป็นขีดข่วนมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อสาเหตุมันก็อาจจะมาจาก
อ่าแล้วคนที่ทำท้ายลายอ่ะมีความรู้สึกแบบทำดีแล้วไม่ได้ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดขึ้นมา
จากเราลงไปปุ๊บ ครับสาเหตุ อาจจะมาจากเพราะว่าวางของปุ๊บไม่ได้ห่อปุ๊บมันก็ไปโดนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปโดนพวกนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหารอยขีดข่วนทีนี้เราก็เลยทำไงครับ
ก็เลยคิดจะมาว่า ถ้าเรามาห่อท้ายลายทำแบบนี้เสร็จห่อพิชิตเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปกระทบกระแทกก็ไม่เป็นไรก็ไปถึงแพ็คแพ็คก็หยิบได้เลยไม่ต้องตีของเสียกลับมาหาเราเลยนะแต่มีเดียว อยากทำสองร้อยก็จบคือสองร้อย เราก็เสียแค่ที่เราเลือกออกแค่ว่ามาเอาไม่ได้แล้วก็ไม่ก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงดีว่าจะส่งของไปไม่ให้เสียจากเขาเลย
ครับ ห่อซะเลยตรงนี้ครับ
อ่าขอเขาเอามาห่อตรงนี้ซะเลยทำซะเลยแล้วเที่ยวเดียวจบเราจะได้ไม่มีแบบงานเสียของเราเลยเสียแต่ครั้งเดียวแค่สมมติว่าของเข้ามาเสียสองร้อยเราคืนแค่สามสี่ตัวเราเราก็มีสิทธิ์ครบได้อีกสามสี่ตัวเขาเอาไปกดที่พ่นแล็กให้หน่อยพ่นสีให้หน่อยเขาก็ทำได้เลยแต่ถ้าเกิดเสียเป็นสี่ห้าสิบเนี่ยเขาก็ต้องไว้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วทางแพ็คจะของจะโหลดเนี่ยเขาก็มาตามเมื่อไหร่จะตามให้เราสักทีอะไรจะตามให้เราสักทีทั้งที่เราอะทำไปได้ดีแล้วแต่เขาก็ต้องขนออกมา
ครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือทำปุ๊บทำให้เสร็จในทีเดียวเลยแล้วก็ลดของเสียด้วย ครับขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมนะครับส่งกันมาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าคนที่อยู่ในนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ ไคเซนทำเรื่องดูมีประโยชน์